FC มาเบิ่งการล้างปลา
มัน
นี่ตกออกมาอีกละ ท้องน้ำบ่หรือเจ้าลงคลอง
โอ้
ตัวเหยียบมัน นี่ ล้างปลาข่อแล้วแบบนี้ บรรยากาศตอนเช้าทุ่งไร่ทุ่งนา ปลาช่อนปลา ติด มันติดคลอง ติด เจนา หลังจากเกี่ยวข้าว
โอ้ย ไปนี่เออ
บ่ว่า
เออ ไปตัวนึงเลย
ตัวใหญ่นะได้
เออ
ป้า ลงหนองแต่สิ้น
ไปหมดเลยจ้ะ
เอาไปยางตัวนั้นมิเอามา
ตัวนี้
ตัวใหญ่ เอาได้ยางอยู่ มีสี่ตัวบ่ ใส่ตัวยังสาม
นี่ช่วยอยู่
เดี๋ยวช่วยอยู่ เห็ดจังบัดนี้ จังแม่นของแท้ เอานี่แม่ในตีนตัวเหยียบมันนะ บ่แม่น ไปสิละ
เอากระเบือไปด้วยนางเด้อ มก มีกินแรงตัวเด้อ มกบนเดียว
ล้างให้นะจ๊ะ โอเค
ล้าง เอาที่มาเขาเบื่อไป
ไปเอาแล้วปิดมาเลย
ตัวแรกพวกจะเมื่อ
เออ นี่
เอาเพียงแน่ไป เอาอีตู้
สิไข่ไอ้ตู้
เออ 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 เจ้าแล้วข้าวบ่ เจ้าจังเฮ็ดนี่
เอาเฮ็ดโลดเลยตู้ บ่นั่นแหละ ตู้คือเฮ็ดเลย
เฮ็ดอยู่พุ่นบ่
เออ
มกใส่เพียง
ไปตอกมันเลย ตู้เฮ็ดเลย
ตำข้าวเบื่อ มกเกลือไปนัวมีหมดบ่
เออ
เดี๋ยวหาสิเอาข้าวเบื่อไป
เอาเลย ยันบ่มี เอามาดอกมันยัน
เออ เออ เฮาจะไปดอกเครื่องปรุง ตัวใหญ่ก็เอาเมือต้ม ตัวน้อยละมกเอาเนาะ
เออ
แล้วไปแบบนี้ บรรยากาศ เย็นอุรา โอเค FC เอ้ย สาวยูจะไปเอาหัวสีไข่กับข้าวเบื่อหมากเผ็ด เอาไป มีแนวขังอยู่บ่ เอาตักใส่ละอาบในนี้มิ เอาหัวสิไข่ไปหมกปลาก็ FC เอ้ย เอาหัวสิไข่หมากพริก ข้าวเบื่อ เป็นหมกอยู่เถียงแม่อันนั้น ยายนั่นก่อน อู้ยหมากถั่วนี่เหี่ยวแล้วเบิ่งได้หดน้ำเนี่ยเบิ่งนู่นนี่ น้ำ แล้วนาแล้วเพิ่นก็ทิ่ม แล้วเหี่ยว ได้หมากถั่วยำมากหนึ่ง เฮ้ยได้หมากถั่วยำสองมากบ่ได้ สามมากเอ้ย FC เอ้ยนี่ สี่มาก ห้า ได้หมากถั่วยำย้อน ห้ามากหกมากห้า ปิดซะพอมื้อนี้ก็แล้วเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้มาหน้าละ งัวควายก็จะเต็ม มากินเครื่องปลูกของผังเนาะ สาวยู้สิปิดเลยจ้ะ เอาหัวสีไข่ก่อนหลังจากนั้น หัวสีไข่ก็บักงามมันสิได้ขุดมาปลูกแหละ ตอนแรกเนี่ยเอามาซ้ำมาปลูกไว้อยู่ห้องแถวพอได้กิน ก็จะแหละอ้าวบ่มีมีดเอาเนาะ สีไข่ ได้แล้วหัวสีไข่ ไปเถียงนาเอามาพริก บรรยากาศเถียงให้เถียงนาเขาเจ้าปะ มาเฮ็ดนาเขาเขาบ่เฮ็ด โอ้พระอีตู้ FC เอ้ย พระอีตู้พระอีตู้โอ้ย ละหัวแล้วก็เบิ่งเด้อ บัดละหัวก็ เยอะแยะเลยได้แล้วใช่ไหมแก ไป เอาข้าวเบื่อเอาเพชร ได้ละ เถียงนา นี่ข้าวเบื่อหลายอยู่แบ่งข้าวเบื่อก่อน
มันขุดไปครึ่งคุมันเป็นหัว ที่เจอเบิดเลย ได้ทำแรง มาเกี่ยวเรือก็โทรตรงหัว แรงใช่ไหม ปั้นเข้าแล้วก็เข้ากับเมื่อ น้องว่าบอกเข้าสองเที่ยว เอาเน่าก็เน่านี่แหละ
เอาเผ็ดก่อน อยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่ใครได้มาเผ็ดก็มีปลูกแล้วปิด ปลูกไปปิดเอาในต้นเนาะมีบ่หล่นแล้วบ่จัก บ่มีคนกินงัวละแล้วก็งัวควายมากเลยนะ เราปิดแล้วมื้อเช้า ปิดเพิ่มมะเขือก็มีมะเขือหมดกินมะเขือนี่แหละ เผ็ดก่อน FC ไปหลังจากนั้นเราก็ได้แล้ว ไปก่อน ไปเถียงนั้น
ว่ามุ่นอยู่เสา
ไป หาเถียงยาย ไป ทำเมนูอะไรมาเบิ่งนำกัน เอาเครื่องปรุงไปละ ข้ามน้ำ เปียกแล้ว ข้ามไปได้หรือไม่ โอ้โหเบิ่งทางนี้ก็สิข้ามได้บ่ เบิ่งน่าจะข้ามได้อยู่ มาข้ามอยู่นี่เอา เด้ข้ามอยู่นี่ โอเค FC เอ้ยสาวยูจะข้ามน้ำนี่ยายมันบ่รอด จับกองแน่จับอันนี้แน่เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปเลยเด้อ FC เด้อ บ๊ายบาย